สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง พ่อพ่อแม่แม่สุสุทุกคนครับ เป็นจังไดครับเมื่อคืนมาไล่ มาไล่แสน คัก ลูกสาวเฮา ถึงขั้นกับว่า บ่ไหวเลยครับ มันหนักแห้ง มี พ่อยุทธกับมอนอิงครับต้องซอยประคองขึ้นเนาะ โอ้ย สมศักดิ์ศรีอีหลีครับ สมศักดิ์ศรีกับไป ยืนหนึ่งอีหลีครับ ไผสิว่าจังใดก็ ว่าเด้ออีหลาลูกสาวเฮาเนาะ อืมเฮ็ดจังใดก็คือดอก เบิ่งคนบ่ครับ เบิ่งคนที่มาเบิ่งนั่นน่ะโอ้โหนั่นเป็นหมด ยอมรับว่า สุดยอด เว้าบ่ออก คือมันก็ สุดแหละว่าลูกสาวเฮาเนาะ มันเบิ่งหลายหม้อง เช่นในห้างจั่งซี้ก็แตก ในห้างก็เต็มมาท่าลูกสาว แล้วก็ในไลฟ์สดก็คนซื้อของก็ซื้อ จนแบบว่า ขายแบบลงบ่ทันนะ มัน ซอยกันซอยลูกสาวเฮาคัก ซอยกันแบบสุดๆเนาะ กินกาแฟแต่เช้าครับ เดี๋ยวจะออกไปแล่นรถอีก หาเงินกัน ฮ้อน มัน จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันหลายอีหลี คนเบิ่งคน ที่มาเนาะ โอ้ย มัน คักแน่ สมกับเป็น ยืนหนึ่ง ในประเทศไทย ไปสิว่าจั่งใดก็ มันแมะมันแนมเห็นจั่งซั้นอีหลีครับ มันแนมแล้วมันก็เป็นจั่งซั้นอีหลีเนาะ มันตอนนี้ก็คือในประเทศไทยเฮาน่ะก็บ่ทันมีไผสู้น้องได้ ทั้ง งานแต่ละงาน ทั้งคนมาเบิ่งอ่ะงานก็ ตลอดเดือนพู้นนะ ถึงหกเก้าจั่งซี้เนาะ ปีหกเก้าจั่งซี้มันก็ละไอ้ปี หกเก้าแม่นล่ะมันก็คนก็มันก็ งานหลายซุมื้อ งานยาวไปถึงพู้นเนาะ แล้วก็ใช้คันว่าไอ้ช่วงปิดวงอีก ก็ต้องมีงานรับเชิญรับหยังอีกอะ ผมเชื่อว่าหลายคัก ผมเชื่อว่าแทบซุมื้อละคือปีที่ผ่านมาล่ะครับ คนก็สิ ไปแห่ไปเบิ่งอะเฮ็ดให้คันว่าเข้าคลับเข้าบาร์ก็เฮ็ดให้คนเฒ่า เข้าเนาะ คนเฒ่าก็ต้องเป็นจากบ่เคยเข้าคลับเข้าบาร์คนเฒ่าก็เข้าคลับเข้าบาร์อีก <laughs> โอ้ สุดยอดครับ มันจักจั่งใดเนาะก็เฮ็ดโตแบบว่าจั่งใดล่ะมันเป็นธรรมชาติน่าฮัก คือไผๆเห็นแล้วก็น่าฮักแฮ่งแบบมื้อคือมื้อวานน่ะแต่งโตอะ แต่งโตแบบนั่นน่ะเนาะแบบ มันก็งามเบิ่งแล้วก็โอ้ย ไผๆเห็นก็อยากกอดไผเห็นก็อยากถ่ายรูป แม้แต่เด็กน้อยเมื่อวานก็เอาไว้เดียวกันแล้วเนาะก็กรีดกราดจั่งซี้เนาะ มัน <laughs> เบิ่งแล้วมันมีความสุข นี่ล่ะเฮ็ดให้เรามีความสุขก็บอกว่าผมนี่ก็อยู่ได้ซุมื้อแล้วก็เพราะเบิ่งลูกสาวนี่แหละครับ เบิ่งลูกสาวแต่ละมื้อแต่ละมื้อแล้วก็มาเว้ามาหยังนี่แหละมันก็เลยเฮ็ดให้เรามีความสุขเห็นเรามาบ่ได้คิดเรื่องอื่นอ่า คันว่าเรื่อง มันก็มีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆแต่ก็ อย่างน้อยก็ เฮ็ดให้เรามีความสุขขึ้น อ่า แต่ละคนเนี่ยเบิ่งอะมาเว้าแต่ในงานในหยังเนาะ ว่า ท่องคาถาจั่งซั้นเอ้าก็งงไอ้คำนี้ล่ะครับว่าคาถาเนี่ยมันก็ได้อีหลีคือผมเนี่ยเคยเว้าให้ฟังแล้วแม่นบ่ ไอ้ที่ในคลิปของ พ่อเอกที่ผมว่า ผมมื้อ ปีใหม่เนาะผมบ่มีเงินผมมีเงินอยู่ สองพัน นึงเนี่ย แต่ไปมาผมก็คิดถึงเบิ่งเบิ่งน้องคิดถึงน้องก็เลยขอน้อง มื้อนั้นผมก็ได้เบิ่งน้องอยู่ ไอ้ ในคลิปนั่นแหละไปมาผมก็ เห็นไปเห็นไอ้เลขที่ว่าทะเบียนรถ ไอ้หนึ่งสี่สี่ห้านั่นแหละผมก็นั่นน่ะผมก็ขอน้องอ่ะขอผมก็เลยได้ไปซื้อ ห้าสี่สี่ เอ้ยเออห้าสี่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 ห้านั่นแหละครับสี่ห้าสี่นั่นแหละครับก็ได้เลยได้เงินได้ไป เฮ็ดบุญกับน้องมื้อนั้นเนาะ ซุมื้อน่ะก็พยายามสิขออยู่ เอ่ออุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงอยู่ ขอให้พอได้ มีโชคงวดนี้อีกเด้อ จั่งใดก็ให้พอได้มีโชคมีลาภงวดเนี่ยงวดที่ถึงเนี่ย วันที่หนึ่งนี่เนาะ ให้พอได้ได้แน่เพื่อได้ฉันเกิดพ่อได้เงินหลายๆอ่ะ พอสิได้ไปหา ขับรถตามลูกสาวเนาะตามอีหล่าไปหาทาย เพื่อสิได้มีเงินค่า ขนมให้เด็กน้อย สิได้บ่ต้องไปเครียดหลายเนาะ สู้ๆกันไปครับ อ่าลูกสาวเฮายัง สู้ได้ขนาดนี้เนาะเฮาก็ เป็นจั่งใดเฮาก็ต้องสู้คือกันล่ะครับ สิ่งที่เกิดหยังขึ้นก็ต้องสู้ไป มีโอกาสก็คันมื้อใดลูกสาวโอ้หลายเดือนดูครับเห็นบอกว่าเดือนหน้ามั้งเดือนจั่งใดดอกถึงสิได้เข้ามากรุงเทพ เฮาก็ต้องอาจสิท่าโดนแหน่ ว่าเป็นหยังครับเบิ่งใน คลิปเบิ่งใน ไลฟ์สดไปซุมื้อก็บ่มีปัญหาเนาะ เฮาก็ใส่ใส่แบบนี้ล่ะครับเพราะว่า มันมักนะครับ มันอยากเบิ่งนะครับ เบิ่งแต่นะครับตาผม มันเบิ่งหลาย เมื่อคืนก็เบิ่งถึง รับคาโทรศัพท์เมื่อคืนครับ <laughs> ว่าสิพักผ่อนแหน่มันก็อยากแต่เบิ่งอยากเบิ่งอ่ะ จักเป็นหยังมันอยากเบิ่งเนาะ เพราะด้วยความฮักความแพง เบิ่งแล้วมีความสุขคือว่าล่ะครับ มันก็เลยเบิ่ง แต่ก็สิพยายามพักแหน่เพราะว่าสายตาก็เริ่มเจ็บๆแน่ล่ะ โดนแดดโดนหยังเนี่ยแสงแดดเนี่ย เจ็บตา ก็พยายามสิพักบางเทื่อก็พักแหน่แต่ก็เบิ่งแหน่คันบ่เบิ่งก็บ่ได้ลงคลิป แล้วก็บ่ได้เบิ่งลงคลิปเนาะคันบ่ได้เบิ่งก็ก็สิบ่ได้ฮู้ ที่เรื่องมีผ่านๆมาเนาะ มันก็ สะออนหลายอีหลีเนาะเมื่อคืนนะครับพวงมาลัยนั่นล่ะสะออนแฮงเนาะเบิ่งโอ้ยพวงใหญ่มันว่าหยังโลด สุดยอดเท่าใดล่ะพวงใหญ่ก็ สองแสนสี่หมื่น ละแม่นติครับ แล้วก็พวงน้อยๆที่พวงหลังละไอ้ก้อนนี่นั่นอีกนะ ช่วง ออกห้องกับไอ้จินตลานะครับ ช่วงนั้นก็ได้พวง ถามว่าน้อยก็บ่น้อยเนาะครับใหญ่อยู่ครับ อ่าช่วงนั้นก็ได้ แล้วก็ช่วงอีกช่วงรองห้องคนเดียวก็ได้พวงใหญ่จังซี่โอ้ย คนห้องเนี่ยโอ้ยคนแบบ มีความสุขกับน้องอะครับ คนโฮคนหยังเนี่ยก็คือบ่มีหยังดอกอะมีความสุขเห็นน้องได้เนาะ ก็เลยมีความสุขสุขนั่นล่ะได้เว้าได้หยังอะเนาะได้ตบมือตบหยังโอ้ยเบิ่งแล้วคัก มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ ก็ฝากติดตามในเด้อครับ แท็กซี่หลงทางวงเล็บเน็ต ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ มันยังไงครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานแล้วครับหารับลูกค้าต่อครับ วันมื้อนี้หวัดดีครับ